จับขโมยได้แล้วนะคะล่าสุดทางบอสบอยเนาะได้มีการออกมาประกาศนะคะว่าทางบ้านนะคะมีโจรขึ้นเนาะแล้วก็มีการขโมยทองของคุณแม่ไปแล้วก็พี่วิทย์ไปนะคะคุณผู้ชมขา รวมทั้งสิ้นเนี่ยเป็นมูลค่านะคะทองเนาะ ทองเนี่ยรวมมูลค่าทั้งหมดก็ประมาณ 10 บาทนะคะคุณผู้ชมขาที่โดนขโมยไปนะคะซึ่งตอนนี้นะคะตำรวจก็ได้ทำการดำเนินคดีแล้วก็ตามจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะส่วนครั้งนี้นะคะเป็นการจับขโมยขึ้นบ้านของบอสบอยนะคะสืบแท้จริงว่าเคยทำงานหมอลำค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะคะสภ.เข้าใหญ่นะคะได้ทำการสืบสวนสอบสวนจนนำไปสู่การจับกุมผู้ต้องหาลักทรัพย์ของบ้านศิลปินชื่อดังก็คือคุณบอยศิริชัยนะคะหมอลำใจเกินร้อยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ในบ้านพักตำบลขามเรียงจังหวัดมหาสารคามซึ่งที่ได้ไปนะคะสร้อยทองคำนะคะหนัก 3 บาทเนาะสร้อยข้อมือทองคำหนัก 3 บาท แล้วก็สร้อยคอทองคำนะคะพร้อมจี้หัวใจน้ำหนักรวม 6 สลึงและแหวนทอง 2 วงต่างหูทองคำ2 คู่หนัก 1 สลึง นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทรัพย์สินที่ได้ผู้ต้องหา นำไปขายต่อให้กับร้านทองในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งหมดแล้วและนำเงินที่ได้ไปเล่นการพนันและใช้หนี้กู้นอกระบบผู้ต้องหาเคยทำงานในวงหมอลำสาเหตุ ที่ก่อเหตุก็คือติดการพนันออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็จับกุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนื่องจากว่า บุคคลท่านนี้นะเหมือนว่าจะเคยทำงานในวงหมอลำมาก่อนแต่ไม่ทราบว่าทำงานตำแหน่งอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกน้องเก่าของทางบอสบอยด้วยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งงานนี้นะคะทางตัวผู้กระทำผิดเนี่ยค่ะก็คือได้มีการเอาทองเนี่ยไปขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนื่องจากว่ามีการเอาไปเล่นการพนันเนาะแล้วก็ไปใช้หนี้นอกระบบค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะทำเอาแบบบอสบอยนี่ใจเสียไปตามๆกันเลยค่ะเนื่องจากว่าทองคุณแม่หายนี่ก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะคะ6 บาทเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมยังไม่รวมมูลค่าอื่นๆที่หายไปด้วยกันนะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือทองนะคะโดยบุคคลท่านนี้นะคะได้เอาทองไปขายทั้งหมดเนาะคุณผู้ชมก็เลยแบบตามตัวได้นะคะคุณผู้ชมขาที่สำคัญเนี่ยค่ะทำผิดแล้วไม่แล้วนะคะโดนจับแบบนี้นะคะคุณผู้ชมการที่คุณทำผิดไปไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็ไม่ได้เห็นหน้านะสำหรับบุคคลท่านนี้นะ ไม่ได้เห็นหน้าเลยนะคะคุณผู้ชมขาว่าเป็นใครเนาะเนื่องจากว่า มีกฎหมายนะคะที่จะคุ้มครองนะคะผู้กระทำผิดนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่สามารถเปิดเผยหน้าตาได้เนาะครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็ดีใจนะคะที่เห็นจับโจรได้สักทีเนาะแล้วก็รู้บุคคลที่ทำแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาส่วนบอสบอยเนี่ยจะทำยังไงต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชมขา นี่นะคะ โดยเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยค่ะคุณแม่เนี่ยก็ได้ออกมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะคะในวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนาะ
ของ
แม่แตนออกมาพูดนะคะในวันนั้นเนาะวันที่ 16 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง แม่แตนสิมาเล่าเรื่องที่ของหายมื้อวานให้ฟังเลยค่ะ แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่ามันหายแต่ตอนใด มื้อวานนี่มื้อก่อนนี่มื้อก่อนมื้อหนึงอะลูกสาวดูแลบ้านนำอยู่นี่ เพิ่นสิไปร้อยเอ็ด เพิ่นก็บอกแล้วก็บอกว่าเออไปก็ไปแม่ว่าบัดนี้เพิ่นอาบน้ำตี 5:30แม่ก็นึ่งข้าวสุกแล้วเพิ่นก็ไปแต่งตัวออกมาเพิ่นเลยแล่นเข้าไปอีกเพิ่นเลยไปหาแนวเพิ่นสิไปล่ะก็สิเอาตุ้มหูมาใส่ เพิ่นสิเอาไปเอาเงินค่ารถค่าลาไปก็บ่ฮู้ล่ะ เราว่าไปเห็นกระเป๋ามันบ่อยู่ในลักษณะเก่าคือซิปหูดบ่หูดบ่สุด เราก็เลยเบิ่งเราก็เลยว่าสร้อยเราเสีย เราเรียนออกไปหาข่อยก็กำลังสิเฮ็ดหยังกินไปวัดกำลังสิตั้งกระทะสิทอดไข่ไปวัด แล้วก็วางไว้เลยแม่ก็เลยว่าเอาของแม่ก็บ่แม่นไปคือกันติ เข้าไปไปยกเบิ่งกระเป๋า บ่มีเลยพี่น้องข่อยว่ามันข่อยล้มทางยืน ปากบ่ออกมิดจีรีบ่เว้านำผู้ใดเลย ก็เฮียนเจ้าของ ห้องเจ้าของ ก็บ่เอะใจว่าของมันสิหายเพราะว่าแม่แตงก็อยู่นี่มา หลายปีแล้ว บ่คิดว่าของทรัพย์สินเงินทองหยังในบ้านนี่บ่เคยเสียจักเที่ยจ้ะ มีมื้อวานนี่ล่ะที่พี่วิทย์เราออกไปเบิ่งของเสียจักว่าอันนี้ก็จักว่าเสียแต่เหิงก็บ่ฮู้คือกันแม่แตงก็เอามาแล้วก็ถอดออก จากแขนก็ไปใส่ไว้ก็เอาไปใส่ในกระเป๋าไว้นั่นไว้ แม่แตงก็บ่ฮู้ซ้ำว่าพี่วิทย์เรามีเราเอาทองไว้ไส เรามาเว้ามื้อวานนี่จังค่อยตกใจแล่นออกไปซอมห้องเจ้าของก็บ่มี จักว่าเสียแต่ตอนใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตำรวจเพิ่นกำลังสินำสืบนำหาให้อย่างเร็วๆที่สุดล่ะแต่ฟังข่าวต่อไปจ้ะ ว่ามันสิประสบความสำเร็จส่ำใดแม่แตน
ก็ประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่แม่แตนได้ออกมาพูดเหตุการณ์คร่าวๆให้ฟังเนาะซึ่งตอนนี้ตำรวจก็จับคนร้ายได้แล้วนะคะแม่แตนเนี่ยค่ะเล่าว่าก่อนหน้านี้เนาะมีการ เก็บทองไว้ในกระเป๋าประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรบ้านก็บ้านของตัวเองห้องก็ห้องของตัวเองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะคะว่ามันจะหายไปเนาะคุณผู้ชมเราเห็นเราเก็บทุกๆวันเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วบ้านก็บ้านเราใครมาใครไปยังไงเราก็รู้อยู่แล้วอะค่ะแต่บังเอิญวันนั้นนะคะพี่วีก็บอกว่าทองหายนะคะแม่แตนก็เลยไปดูของตัวเองมันก็หายเหมือนกันนะคะตกใจไม่พูดกับใครเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจีนเองเนี่ยถ้าเป็นจีนเนี่ยก็ตกใจพอสมควรเนาะเพราะว่าเราเก็บไว้นี่แท้ๆแล้วก็ไม่มีใครรู้อะค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากคนในบ้านเนาะนอกจากคนในบ้านหรือคนที่สนิทอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจีนเองก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันว่าเป็นใครนะคะที่ขโมยของไปในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ถ้าขโมยไปแบบนี้นะคะแล้วออกมาขอโทษยอมรับผิดเนี่ยค่ะมันก็อาจจะให้อภัยกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่น่าจะติดการพนันอย่างหนักเลยค่ะคุณผู้ชมถึงได้ขโมยไปเยอะขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ คิดว่าจะขโมยไปเนี่ยพอสมควรประมาณหนึ่งนะคะ แต่ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้คงเอาไปหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าทรัพย์สินที่เห็นมีค่าเนี่ยคงเอาไปขายทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้น่าจะเอาไปจำนวนหนึ่งเนี่ยนะคะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะเอาไปเล่นการพนันแล้วก็เอาไป ใช้หนี้นอกระบบนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เลยเอาไปประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าอยากได้นะคะหรือว่าโลภคักหรือว่าโลภหลายกว่านี้นะคะพี่น้องคะเพิ่นก็คงสิเอาไปหลายกว่านี้อีกนะคะเพราะว่าทรัพย์สินมีค่าเพิ่นเห็นเนี่ยคิดว่าขายได้เพิ่นก็คงเอาไปเบิดแหละค่ะพี่น้องแต่แค่นี้ก็ถือว่าหนักพอสมควรแล้วนะคะคุณผู้ชมขาทองไม่ใช่น้อยๆนะคะทองบาทละ 40,000 50,000แล้วค่ะพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเลยนะคะแต่ก็ยังดีที่จับตัวคนร้ายได้แล้วก็ขอให้รับผิดตามกฎหมายแล้วกันนะคะอย่าได้มากระทำผิดอีกเลยนะคะเพราะว่ากว่าจะหามาได้เนี่ยแต่ละบาทมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะน้ำพักน้ำแรงนะคะคุณผู้ชมขาอยากทำมาหากินดีๆอยากมีตังค์นะคะไปหาทำงานดีกว่าอย่ามาลักกินขโมยกินแบบนี้เลยนะคะมันไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเราก็คอยดูกันต่อไปแล้วกันนะคะว่าบอสบอยเนี่ยจะมีการคืบหน้าอะไรหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราพักเรื่องนี้สักพักนะคะแล้วก็ไปติดตามสำหรับคิวงานของทางหมอลำใจเกินร้อยบ้างก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมขาในวันนี้เนาะวันที่ 20 เนี่ยค่ะคิวงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะ แสดงอยู่ที่อำเภอสองดาวนะคะบริเวณ ที่ว่าการอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนครค่ะคุณผู้ชมขาแวะเวียนไปให้กำลังใจกันได้นะคะสำหรับคิวงานหมอลำใจเกินร้อยนะคะสนุกสนานกันแน่นอนเนาะวันนี้ที่อำเภอสองดาวค่ะคุณผู้ชมขาที่ว่าการเลยนะคะใครว่างๆก็แวะเวียนไปได้เนาะชาวสกลนครหรืออำเภอสองดาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมขาส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ